สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับคอมช้านะครับ lag นะครับบางทีก็ค้างเลยนะครับผมมี 2 วิธีนะครับแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับแล้วลองแล้วแก้ได้นะครับก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาตรงด้านล่างซ้ายมือครับมีคำว่า Search ตรงนี้ครับถ้าไม่เจอครับคลิกขวาตรง Taskbar นะครับแล้วก็มาที่ Show Search Box นะครับผมก็คือตรง Search แล้วก็มา Show Search Box ตรงนี้ก็จะขึ้นแบบผมนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับก็คือให้คุณผู้ชมนะครับพิมพ์ตามผมเลยก็คือ run นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ %temp% นะครับ กดโอเคอันนี้คือไฟล์ขยะนะครับ หรือไฟล์ cache นะครับ ที่อยู่ในเครื่อง มันก็จะทำให้เครื่องเราอืดขึ้นได้ แล้วก็บางทีใช้ไปนานๆใครไม่เคยเข้ามาลบเลยอะมันจะทำให้กินพื้นที่ของคอมเรานะครับ ให้เรากด Ctrl A นะครับ แล้วกด delete นะครับ อันนี้คือการลบ นี้พอขึ้นอย่างนี้ให้กดติ๊กถูกตรงนี้ครับ กด skip ครับ เหมือนเดิมครับ กดติ๊กถูก skip นะครับทำแบบนี้ไปจนกว่าเขาจะลบทั้งหมดนะครับอันนี้คือถ้าเหลือตรงนี้คือปล่อยไว้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรละ อันนี้คือการลบไฟล์ขยะนะครับ ที่อยู่ในเครื่องเราอันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่2นะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ Search Box เหมือนเดิมนะครับ แล้วพิมพ์นะครับ A D นะครับ แล้วก็หาคำว่า adjust the appearance and performance of Windows ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามานะครับ ของคุณผู้ชมนะครับ สังเกตนะครับ ของคุณผู้ชมจะอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็น Red Windows อันนี้คือนะครับ คือเอฟเฟกต์ของคอมเรานะครับ อันนี้คือจะทำให้คอมของเราจะทำเอฟเฟกต์หรือ แอนิเมชันหรือฟังก์ชันต่างๆ มันจะทำให้ดู smooth ตาขึ้น สังเกตนะครับ เครื่องผมฟอนต์มันจะดูไม่ค่อย smooth ตาเท่าไหร่ เหมือนเขาปิดฟังก์ชันไอ้นั่นไปอะครับ ฟังก์ชันที่ทำให้พวก 3D หรือความสวยหรือเอฟเฟกต์นะครับลดลง มันเลยทำให้ลดทรัพยากรในการใช้งาน มันก็เลยทำให้เครื่องเร็วขึ้น แต่ของคุณผู้ชมคลิกตรงนี้อยู่อะ มันยังไม่ได้ปิด มันเลือกอยู่ตรงนี้ คือมันจะใช้เอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมกด apply ดู เนี่ยครับ อันนี้จะใช้เอฟเฟกต์ทั้งหมด เดี๋ยวผมเข้าเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ฟอนต์มันต่างกันนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะเพิ่มความเร็วกับคอมนะครับ ให้มาปิดตรงนี้ครับ มันเลือกอันที่3นะครับผม เห็นไหมครับ ติ๊กถูกหายหมดเลย กด apply กดโอเค เรียบร้อยครับ ทำแค่ 2 ขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ แล้วลอง restart เครื่อง 1 รอบ แล้วลองมา test ใช้คอมดูนะครับว่าเร็วขึ้นไหมนะครับ กรณีนี้ผมจะบอกก่อนนะครับ วิธี 2 วิธีที่ผมใช้คือคอมพิวเตอร์ ที่สเปคต่ำๆนี่เหมาะมากเอาไปใช้ในการทำงานนะครับ ถามว่าปิดเอฟเฟกต์แล้วมันเล่นเกมลื่นไหม มันก็ลื่นครับ แต่มันไม่สามารถ ที่จะเล่นแบบ ไหลลื่นแบบสเปคสูงๆได้เนาะ ถ้าเป็นเกมหนักๆใช้กราฟิกสูงๆ อันนี้เราก็ต้องเพิ่ม ฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือเพิ่มการ์ดจอ แต่ถ้าใครเอาไว้ทำงานต้องการให้มันไม่ค้างไม่ lag นะครับ เอา 2 วิธีนี้ไปใช้รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปวันนี้ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ